สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกกุหลาบนะคะสวยๆเลยนะคะเห็นนะ ใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว เก้าสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสองเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว เก้าสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ สามเซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะสอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับนะ แบบนี้ค่ะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไป นะคะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนค่ะ นี่นะคะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี้นะ เอาเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สาม ไปนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับค่ะ นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ แบบนี้นะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามสามเส้นไป จับพาดข้ามสามเส้น พาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นไปค่ะ จับพาดข้ามสามเส้นนี่นะคะ เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะ เอาเส้นนี้ค่ะ จับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะจะพันมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วสอดลอดสามเส้นไปนะคะหนึ่ง สอง สามนี่นะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านหน้านี่ค่ะหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็พับลงมาด้านนี้ สอดลงมา นี่ค่ะ พับมาด้านนี้ค่ะบิดมานี่นะคะ สอดลงไปค่ะ นี่นะคะแบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะสอดลอดสามเส้นไปนะคะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นะคะ นะคะได้แบบนี้นะ แล้วเราก็จับริบบิ้นมาด้านนี้ค่ะ พับมาด้านหน้านะคะด้านหลังนะคะหนึ่งครั้งนะแล้วก็พับมาด้านหน้านะคะ บิดมาแบบนี้ นี่ค่ะ สอดลงไป นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะจำนวนสองเส้นนะคะ นะคะให้เหลือปลายริบบิ้นแบบแบบนี้ ทำเหมือนเดิมนะคะพับมาด้านหลังแล้วก็พับมาด้านหน้าค่ะบิดมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ เส้นหนึ่งค่ะ นะคะ ทำมาด้านหลัง นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดใต้ปลายริบบิ้นกลับขึ้นไป นะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกกุหลาบสวยๆของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ